สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าห้างทองทองใบกรุงเทพนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกคนเลยนะจ๊ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับสร้อยคอน้ำหนักสองบาทนะคะ ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะ เรามีมาโชว์ลูกค้าทั้งหมดสี่เส้นนะคะ วันนี้เราคัดมาแต่แบบว่าสวยๆทั้งนั้นเลย เส้นแรกนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ จะเป็นงานลงยานะคะ ตัวเส้นนี่จะเป็นสีเสานะคะ สีเสางานตันเลยนะคะ ลูกค้า ดอกไม้จะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีฟ้าพาสเทลหน่อยนะคะ ลูกค้าตัวแรกเลย ส่วนตัวที่สองตัวนี้นะคะ ลูกค้า จะเป็นงานมูลคัดนะคะ มูลคัดสามเส้น แล้วก็เป็นถักเป็นงานเปียทั้งเส้นเลยนะคะ ลูกค้านี่เลย เป็นงานเปียอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนเส้นที่สามเส้นนี้นะคะ เส้นนี้จะเป็นงานปัดหน้าทองคำขาวนะคะ ตรงตุ้มตรงนี้เนาะตรงส่วนตรงกลางจะเป็นสีทองนะคะ ลูกค้า ส่วนขอบขอบตัวนี้จะเป็นสีพิงโกนะคะ เป็นสีผูเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลย ส่วนเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้เลย เส้นนี้จะเป็นงานดอกไม้นะคะ ลูกค้า เป็นดอกไม้แบบนี้ทั้งเส้นเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลย วันนี้เราคัดมาสี่ลายสวยๆให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันเลยนะคะ ส่วนลูกค้าคนไหนที่อยากดูลายเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหาแอดมินเพจนะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า หก เก้า ค่ะ เรามาเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าอาทิตย์หน้าเลยนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ